ยินดีต้อนรับคผู้ชมวันนี้เฮามีข่าวข่าวเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างและโครงการพัฒนายูทีประเทศลาวมาให้่านผูน้ชมนะครับผู้อีกสสินเคยซึ่งวันนี้เฮา,าจะมาหูเก,กี่ยวกับโครงการปรับปรุงเส้นทางโดยสปพา์เมีนเส้นทาง13ไต้จะลงมือปรับปรุงเส้นทาง13ไต่ส่วนที่4ความยาว71กิโลเมตรโดยขยายหนาทางให้กว้างออกไปตติมบางส่วนจาก9เมตรมาเป็น12เมตร ทีเส้นเส้าปปับปรุงในซ่อมแปลงเส้นทางในที่13ไต่ส่วงที่4แต่กิโลเมตร2 68หากิโลเมตร3 46ลวงยาว71กิโลเมตรระหว่างกรมโค้ทางกระทรวงุทธาธิการในค้ทรงหรือว่ายัาทองคแอในบริษัทความืนก่อสร้างรัฐวิสาหาก,กิจก่อสร้างทางใก8ในบริษัทเรลามีไซก,ก่อสร้างจำกัดและรัฐวิสาหาก,กิจก่อสร้างคมนาคม แต่จัดขึ้นในบันที่หาสิงหา2ีสอทีกระทรวงยุทธาธิการในข้นส่งคนครลวงอิงจันทร์ไฟจขงข้องโครงการโรงน้ำต่างหนาโรงน้ำโดยทานสุขสาคุณเหี้ยววงสุดว่านาโครงการในไฟผู้ับเม้าล่องน้ำโดยทานผู้เพื่อนแสงพระจันทร์ผู้อำนวยการรัฐวิสาหก,กิจก่อสารทางเลขแปดไ่เกียรติเขาห่วมเป็นสัก,กีพย,า,ยานของทานทิตตาคัตติยาว่านากรมทัวทาง กระทรวงยุทิธาธิการในขน,นส่งมีฐานสมพรคำสอนประธานที่ปรึกษาบริษัทรามิไซกอาา่อสร้างจำกัดพร้อมด้วยหัวหนา้าห้องหัวหนากลุ่มเกี่ยวของและแขกถึงเสิ้อนของรวมฐานซุกสะกลแหวนวงสุดหัวนนาโครงการสวงสามเดซี 4, จากกลุ่มข่อทางกระทรวงยุทธาธิการในขนส่งกล่าวแรยงานความเป็นมาของโครงการว่าโครงการปร้าปรุงและสอมเปลงทางเล็กที่13ใไต้ ติมแต่กิโลเมตร71บ้านไส่สว่างเมืองท่าพะบาดแคว้มูลคำไส่หากิโลเมตร3หอย46บ้านหน้าบ,บัวเมืองท่าแขกแคว้นคำนวนันเึ่งมีความยาวทั้งหมด2หอย75กิโลเมตรโดยได้แบ่งออกเป็น4ส่วนสัญญาสัญญาที่1แต่กิโลเมตร71หากิโลเมตร1หอย10ลวงยาว40กิโลเมตรนำใส่งบประมาณของธนาคารโลก แหล่เดลเซนสัญญาในวันที่11มีนาปี2 0ง1สัญญาที่2แต่กิโลเมตร1นึ่หอยสิหากิโลเมตร1นึ่หอยเก้าสิบลวงยาว79กิโลเมตรนำใส่งบประมาณของธานาคารลงทุนเอโรปแ,และเดลเซนสัญญาในวันที่ส1พฤษภาคม2 0ั1สัญญา,าที่3แต่กิโลเมตร1นึ่หอยเก้าสิบหากิโลเมตร2องหอยหกดลวงความยาว78กิโลเมตร นำใส่ถึงงบป,ประมาณของธนาคารลงทุนผืนฐานโครงรางอาซีคาดว่าจะได้เซ็นสัญญาในไถ่เดือนสิงหา2พฤศจิกายนในสัญญาที่4แต่กิโลเมตร268ห,หากิโลเมตร346ห 4, 16, ร่วงเงา78กิโลเมตรนำใส่งบป,ประมาณของธนาคารลงทุนเอ,อรบการออกแบบเพื่อปรปับปรุงและซ่อมแปลงทางดังกก่าเหมือนเป็นการโยกร,รับชุดนำท่วม เ่อตานท่านกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพบิฟด้าอากาศและขย้ายหนาทางให้กก่วงออกไปตื่มบางส่วงจาก9กเมตรมาเปลี่ยน12บสองเมตรและเพื่อให้สามารถับนำนักการบรรทุกมาตรฐานของอาเซียนคือ11ตนต่อเผาของล่าเมนเกาจุดนตันต่อเผ้าสำหรับโครงการนาทางในออกแบบเป็นนาทางผู้ย่างครัว AC สะพาะส่วงที่4แต่กิโลเมตร2 6ง 68, หา สามหอยสีสิบหกลวงเงาเจ็ดสิบแปดกิโลเมตรผ่านการประมูลแบบเปิดกว้างสากคนที่ได้เริ่มต้นดำเนินมาแต่เดือนมังกรสองพันสิบเอ็ดจนหอดเดือนมิถุนาปีสองพันสิบเอ็ดจึงได้สำเร็จแต่ได้มีการขับห้องเอาบริษัรรทรวมลงทุนก่อสร้างรักวิสาหกิจก่อสร้างทางห8แึแปดใบริษัทเลามิไซก่อสร้างจำกัดในรัฐวิาสาหกิจก่อสร้างคมนาคมป็นภูที่มีเงินไขครบถ้วน และมีราคาต่ำกว่ามูเป็นภูษณะการประมูลมีมูลคา่าเซาซีล้านเก่าแสนดอันเจ็ดหอยหกสดลลาร์สหรัฐในนันเวียดงานกาา่อสางภายใน3ปีมีมูลค่าสิบเก้าล้านเก่าแสนดอหอยเซาซีดอลลาร์ในมูลคามูลนาหักษา7ปีสีล้านเก่าแสนเันหอยสามดอลลาร์สหรัฐ การเริ่มลวมือก่อสาหากสนามขาดว่าจะเลื่มแต่เดือนพฤศจิกสองพ2ษเ,เป็นต้วไปให้สำเร็จภายใน3ปีเข้ากับใจข่าวสันติผ่าซ้อนใส้า,าสวธนบุร่วันนี้เขาไปต่อ,อยู่ที่ศูนย์การฆ่าแขวงเซก่องซึ่งมาสีาทานทีก็อยู่เมืองน้ำม,าม่ามแขวงเซก่องซึ่งเป็นสูนย์การฆ่าที่กำลังก่อสางแล้วไม่ไม เหมาะสมสาหรับพอค้าเศ้าขายทางภายในแต่ต่งางประเทศผู้ที่มีความสนใจอยากไปจับจองสถานที่เพื่อทําการขาขายนั่นเองนะคุณผู้ชมแต่นอวยากนก็ยังสามารถที่กิจกรรมต่างๆบอกว่าจะเป็นทางการส่งเสริมเกี่ยวกับสินค้าภายในเพื่อาการวางแสดงสินค้าก็สามารถจัดอยู่ที่สถานที่แห่งนั้นได้อยู่ที่เขตภาคใต้โดยเฉพาะแมนยูแวรนซกองซึ่งว่ามีสายแดนติดกับสซเวียนนามสนับนุณผู้ชมครับส้มข่าวเลย สำเร็จแล้วการก่อสร้สางศูนย์การขา่าเซกองวิธีหมอมับโครงการก่อสร้สางศูนย์การขา้าแขวงเซกองระวางบริษัทซอนก่อสร้สางและสงเปงเคหสถานจำกัดผู้เดียวและแผะนแ่งอุตสาหกรรมในการขา่าแขวงละจัดขึ้นในวันที่4สีสิงหาคม2 0 2นนี้ที่ศูนย์การขา้าแขวงเซกองโดยการเข่าวมมีทานคันติซีละวงศาห้องเจ้าแขวงเซกองมีทานดาวี่ สวยทะลังสีหัวนาแผนกอ,อุตสาหกรรมและการข่าแขวงมีห้องเจ้าเมืองและม้ามบรรดาทานคณะอำนวยการบริษัทคณะกรรมการจากููยนกลางและขันแขวงพอมด้วยพนักงานแขนงการที่เกี่ยวของทั้งสองผากส่วนเขาห่วมท่านอุรมรีจันท่าห้องอำนวยการบริษัทซอนกอสางและสอมแปงเคหสถานจำกัดปเดียว ได้ได้งานโดยหยอเกี่ยวกับสภาพการจัดตั้งปฏิบัติโครงการก่อสร้สางศูนย์การค้าและได้ยากคัประกันโครงการ1ปีโครงการก่อสร้สางศูนย์การค้าแขวงซีกองตั้งอยู่เทศบาลแขวงนะครับทุนสนับสนุนการก่อสร้สางจากกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าซึ่งมีมูลค่าการก่อสร้สางทั้งหมดเก0 5 4ตือกีบเป็นอาคารสี่สั้นมีขนาด5 7 6 0เมตร 3ูน36เมตรมุม่งด้วยแผนมุม่งลังคา VXP ซึ่งมีระยะปฏิบัติโครงการตามสัญญาเบื้องต้น48เดือนนับแต่ปี2014ถึง2017แต่การปฏิบัติตัวจริงแมนพบโขอ,อย่งยากอันเนื่องมาจากหลายปัจจัยหลายสาเหตุแต่ถึงอย่างไรก็ดีทางบริษัทูฮาเมา์ก่้เหตุทุกวิธีทางเพื่อสอกละจัดหาแรงทื่นเพื่อมาสุมใส่นาเวียก ในการปฏิบัติโครงการก่อสร้สางให้สามารถสําเร็จตามแผนการจากสภาพดังกล่าวจึงได้เพิ่มเวลาการก่อสร้สางเติมอีก24้สี่เดือนทางบริษัททัมเมิลก่อสร้สางของพวกเราก็ได้จัดต่างปฏิบัติบ,ตบตรรดานาเวียกของโครงการสําเร็จ100%เอร์เในปี2019ซึ่งมีบรรดานาเบียกใหญ่คือ 1. เบียกโครงสร้างอาคาร 2. เบียกสถาปัตย์อาคาร 3. ที่เบตงเดินจอดรถ 4. เบียกสถาปัตย์ภายนอกอาคาร 5. เบียรระบบนำใส่ในนำเสียพออ้างเก็บนตนตดิ 6. เบียกระบบกวจักรระบบไฟฟ้าและระบบสื่อสารสำหรับในยะคําประกัน1ปีเริ่มแต่วันที่7 7มีนา2,000หา17มีนา2 0 0 1บริษัทได้เอาใจใส่ติดต,ตามความปอดภัยมีเวรยญญามสั้สีสโมงมีการตวจสิระบบไฟฟ้า และ Air, แอร์ระบบลิฟต์และขันใดเรือนอย่างเป็นประจำและเห็นว่าทุกอย่างทำงานปกติดีจากนั้นไดยมีพิธีเส้นบทบันทึกหมอบหับระว่างบริษัท้อนบอสางในสอบแปลงอาคารเคหสถานจำกัดผู้เดียวและแผนกอ,อุสาหกรรมในการขาแขวงอย่างเป็นทางการโดยมีบรรดาคะแนงการทั้งซองไฟกับหวมเป็นสกีพิญาน อก,กาสนี้ทานห้องเกวแข,ง,แขงในเหียห้องให้ถูกภาคส่วนเอาเมค,าาค้าเศร้าขายนักลงทุนทั้งภายในและต่างประเทศเขามาจับจองซื้อขายอย่างกวัว้วงเพื่อให้กลายเป็นบอลห้องรับการบริการซื้อขายอย่างเป็นขบวนฟืดฟื้นเพื่อส่งเสริมละด,ดึงดูดการลงทุนจากภายในละต่างประเทศเขาในเฮียง,งานการค้าการบริการโดยอิงไซท้ายแห่งของแขวงที่เป็นทางผ่านมีด่านสะกลออกสู่โซซเวียตนาม และทั้งเป็นการประกอบส่วนในการพัฒนาเศรษฐกิจกสังคม,มของแควงตื่มด้วยขอกับใจข่าวภาพพุทธสรนจากท่านผู้สมอันนี้แมนเป็นข่าวข่าวที่นำมาฝากมาตอนสำหรับมัอนี้ซึ่งมีทางการขยายเส้นทาง13ใต้และโครงการกอสาศููย์การค้าอยู่ทีแขวงเซกงฝากมาตอนให้ท่านผู้สมนะครับผู้เชิงการพัฒนาการสางซ้์ ยูทิ่ประเทศสารบันเมืองของพวกเราขอบคกขอบใจสำหรับการติดตามรับคุมขอบใจสำหรับการคอมเมนต์ขอบใจสำหรับการไลค์แชร์ที่ subscribe แล้วเราก็จะมาเจอกันอีกในคลิปต่อไปสำหรับคลิปมีสบายดี